สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม 2565 นะครับมาพบกับอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยนะครับทุกๆวันดีๆแบบนี้นะครับแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับเป็นไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ 9 เม็ดเดียวนี้ ฮานอยแรกนี่ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคิดว่าจะไม่มาแล้วนะครับแต่เราไปตกท้ายได้ที่พิเศษกับ VIP นะครับผมก็เก็บกันได้รัวๆเลยนะครับนักลงทุนก็รวยกันไปหลายคนเลยนะครับอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับฮานอยวันนี้นะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติรวมไปถึงฮานอย VIP อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผม เอาเป็นว่านะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้เราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานแล้วเรามาคิดวิเคราะห์กันว่าแนวทางมันมายังไงบ้างนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับออกได้เลยนะครับมันก็เป็นไปตามที่อาจารย์บอกไว้ตลอดแหละนะครับว่าหาบหามเนี่ยค่อนข้างที่จะมาชัดเจนสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนแล้วมีทุนที่จะลงทุนได้เนี่ยนะครับ3ตัวนะหาบหามเนี่ยบอกได้เลยว่า ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ หาบหามมันเยอะใช่นะครับหลายๆคนอาจารย์ค่าหาบหามมันค่อนข้างที่จะเยอะเราก็ตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับแล้วก็ดูแนวทางของอาจารย์ไปด้วยแล้วก็เหมือนแบบตั้งไว้เลยว่าเอาตัวนี้หาบอะไรไหลตัวนี้หาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่านะครับเมื่อวานนี้นะครับฮานอยพิเศษออก 3 6 3 4 3 นะครับล่างออก 43 นะครับฮานอยปกตินะครับ95484 นะครับแล้วก็ฮานอย VIP 81898 นะครับก็หาบหามนี่ก็ค่อนข้างที่จะมาชัดเจนเลยแล้วเมื่อวานมีตัวแปรมาอีกตัวหนึ่งคือ 98 นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสูตรข้าวต้มมัดเดี๋ยววันนี้เราเขียนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็มาคิดตามกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับฮานอยพิเศษอาจารย์ให้เด่น7รอง8นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น3รอง5นะครับฮานอย VP อาจารย์ให้เด่น2รอง6ก็จะเป็น783 526นะครับเลขสวยเลยทีเดียวนะครับ783 526นะครับชุดข้าวต้มมัดจะเป็น78 73 75 72 76นะครับ83 85 82 86นะครับ35 32 36 52 56แล้วก็26ตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับถ้ามองถึงในเรื่องของตัวเลขวันนี้อาจารย์คิดว่า3น่าจะเป็นตัวชงเพราะว่ามันมี98ตัวนำแล้วก็ยังมีหาม3มี43ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับมี98นี่แหละตัวสำคัญที่จะเป็น3เม็ดเดียวสำหรับวันนี้นะครับอ่ะดูเลยนะครับชัดเจนนะครับ ตามนี้เลยนะครับวันนี้อาจารย์ให้สำหรับสายวิ่งสายมินิมาราธอนรู้ดีว่าควรทำยังไงนะครับแต่ทุกคนนะเป็นนักลงทุนที่ดีต้องมีสติแล้วก็ลงทุนให้รอบคอบแล้วคิดวิเคราะห์ไปตามอาจารย์นะแล้วบอกเลยว่าได้แล้วให้หยุดนะครับหลุดให้ทบแล้วให้มีสติในการลงทุนอย่าวู่วามนะครับอย่าโลภมากเลยย้ำเลยนะครับหลายๆคนบอกว่า หนูได้มาเมื่อวานนี้จากการลงทุนมาวันนี้มาพังอีกแล้วอันนี้ไม่เอานะอาจารย์ไม่อยากได้ยินคำนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะหนูดื้อเองมีคำนี้ไม่ชอบเลยถ้ามีไว้เดี๋ยวนี้จะตีให้เข็ดเลยนะครับไม่ต้องมาฟ้องอาจารย์นะอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่านะครับอาจารย์ก็สามารถให้คำแนะนำได้ตลอดนะครับสามารถแอดมาที่ @NW ตอง9นะครับแล้วก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ในไลน์กลุ่ม VIP ได้ @NW ตอง9หรือใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ VIP สามารถแอดมาได้เลยนะครับยังมีพื้นที่ว่างหลายพื้นที่เลยทีเดียวเอาเป็นว่าถ้าเต็มหลายๆห้องก็ขยายไปเรื่อยๆแหละนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเรือนราชครูนะครับผมเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับนักลงทุนวันนี้ขอให้ทุกคนมีกำไรแล้วก็เฮงๆรวยๆ3ตัวแตก2ตัวแตกแบบปังๆครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ